ลอยลอยขึ้นมา
เนี่ยครับมันก็ลอยขึ้นมาเนี่ยมันลอยขึ้นมามันก็ดำหมดแล้วครับไม่มีเม็ดแดงนะครับเนี่ย
นะ
เนี่ย ไม่มีเม็ดแดงแล้วเป็นขี้แกบดำๆหมดแล้วเนี่ย
อ่า เป็นขี้แกบหมดสภาพแล้ว
เนี่ยฟักขึ้นมามันก็ลอยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันก็ลอยขึ้นมาใหม่ใช่เนี่ย
ยิ่งย่ำยิ่งลอยแหละ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับแปลงนาของพี่นุกูลนะครับตำบลทุ่งไทรทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็หมักไป ย่ำไปสองรอบแล้ว อันนี้นะครับคือโซนนี้เป็นโซนข้าวดีดล้วนๆเลย อันนี้
นี่ที่ลอยอยู่นี่คืออะไรลุง
ครับอันนี้ก็คือที่โดนย่อยหมดแล้วนะครับ อันนี้คือที่โดนย่อยแล้วเนี่ย้เนี่ย
โอ ยเป็นขี้แกบหมดเลยเนาะ
ดำๆเป็นขี้แกบดำๆนะครับ
อือหือ
เนี่ย คือดำหมดแล้วนะครับ เนี่ย
หมดสภาพ
เนี่ย อันนี้เป็นขี้แกบล้วนๆแล้ว เนี่ยฟางก็นิ่มหมดแล้ว
นี่ทุกคน เยอะแยะเลยเนาะตรงนี้
ครับผมอันนี้เพิ่งย่ำเมื่อวานเนี่ยดินก็ ปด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 เลยนะครับ
นะคะ
ดินเนี่ย
ยังเดือดอยู่
ใช่เนี่ยน้ำกำลังเดือดอยู่นะครับ
อืม
เนี่ย ดินนิ่มนะครับ อันนี้น้ำก็ให้อยู่แบบเรื่อยๆเงี้ยครับ มีโขดดอนๆโผล่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้คือย่ำวันเว้นวันนะครับก็ให้โผล่นิดหน่อยได้แต่โผล่โผล่เยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวตองแปดเนี่ยคือใช้ ใช้น้ำเป็นตัวนำพาในการย่อยนะครับถ้าแห้งมาก จะไม่ย่อยนะครับคือจะทำให้เมล็ดข้าวตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
เขามีชีวิตขึ้นมาได้อีกคือพยายามรักษาระดับน้ำให้อยู่แบบให้ลมพัดผ่านได้นะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือผลงานนะครับตัวตองแปดเรา ที่ลงในพื้นนาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ต้องมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีความแตกต่าง จากรอบที่แล้วที่ดินแข็งกระด้าง รอบนี้ที่เห็นชัดเลยก็พอตองแปดฉีกลงไปปุ๊บไม่เกินสามวันนะครับมาย่ำดินดูดูมาดูได้เลยว่า ดินเรามีความละมุนมีความโป่งจะย่ำเทือกก็ง่ายนะครับแล้วก็จะเละง่าย
ค่ะ ใช่
แล้วตอสั่งฟางข้าวนี่ก็จะเปื่อยไปเลยเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ในนาให้เราแล้วข้าวเราหว่านรอบนี้ก็ จะงามดีขึ้นนะครับ แล้วก็ข้าวดีดที่ลดมากลดน้อยก็อยู่ที่ขั้นตอนการทำครับ
ค่ะ
คือถ้าเรามีเครื่องมือเองเราย่ำเองนะครับ ผมการันตีเลยครับตองแปด จำจำกัดข้าวดีดได้แน่นอน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มันก็ลอยขึ้นมาเนี่ยมันลอยขึ้นมามันก็ดำหมดแล้วครับไม่มีเม็ดแดงนะครับเนี่ย
นะ
เนี่ย ไม่มีเม็ดแดงแล้วเป็นขี้แกบดำๆหมดแล้วเนี่ย
อ่า เป็นขี้แกบหมดสภาพแล้ว
เนี่ยฟักขึ้นมามันก็ลอยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันก็ลอยขึ้นมาใหม่
ยิ่งย่ำยิ่งลอยแหละ
ใช่เนี่ยแล้วลอยขึ้นมาดำหมดเลยครับ
อ่า ลอยแล้วล่องขึ้นมา
ใช่พ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังประสบพบปัญหาข้าวดีดอยู่นะครับ อยากให้ลอง
เปิดใจ
ตัดสินใจเปิดใจใช้ตองแปดอีกสักรอบนะครับ แล้วพี่น้องจะรู้ว่าตองแปดเราช่วยได้จริง
ค่ะ
ไม่ได้มโนนะครับ เพราะว่าลุงตีมาจากเกษตรกรไม่ได้มาเป็นเซลล์นะครับ
ค่ะ
จากพื้นนาของเราเองประสบความสำเร็จ ก็อยากมาแชร์ให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา ครอบครัวชาวนาของเราให้ใช้ตองแปดเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ข้าวดีดในแปลงนาหายไปจากแปลงนาทันทีนะครับ
ค่ะ